สวัสดีครับ ผมซูซ่านะครับพอรำนิดนางสื่อพิมพ์สปอร์ตพูรัสตาสเกอร์นะครับวันนี้เราเจอกันวันอาทิตย์ส่งท้ายเดือนที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนะครับซึ่งวันนี้โปรแกรมฟุตบอลอย่างคึกคักน่าติดตามต่อเนื่องนะครับในส่วนของบทวิเคราะห์คลิปนี้นะครับผมจะโฟกัสไปที่การวิเคราะห์นะครับสองคู่ฟุตบอลดิวิชั่น หนึ่ง เอ เบลเยียมและฟุตบอลเคลีกหนึ่งเกาหลีใต้นะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณและก็แนะนำนะครับราย at swn แปดเก้า เรื่องการเงินมั่นคงปลอดภัยครบครันและตอบโจทย์ทุกอย่างรวมถึงสามารถรับชมฟุตบอลสดฟรีทั่วทุกมุมโลกได้แบบจัดเต็มฝากไว้ที่ราย at swn แปดเก้า เอาไว้ให้ด้วยนะครับ วันนี้ครับคู่แรกไปกันที่ฟุตบอลดิวิชั่น หนึ่ง เอ เบลเยียมนัดเปิดฤดูกาลเป็นเกมระหว่างคลับบูชเปิดบ้านพบกับเก่ง คลับบูชฟอร์มการเล่นในช่วงอุ่นเครื่อง pre-season และเกมเป็นทางการซุปเปอร์คัพถือว่าทำได้ดีนะครับล่าสุดก็คือบุกไปชนะแซงชินลัวสัปดาห์ก่อนนะครับทำให้ความมั่นใจความลงตัวเต็มเปี่ยมนะครับวันนี้กลับมาเล่นในบ้านเกมลีกนัดเปิดสนามเชื่อว่าน่าจะมีฮึดต่อเนื่องนะครับและการจัดทัพบรรดาแนวรุกตัวเก่งอย่างโรเมโอแฟกมองฮันฟานาเกนและคริสตอฟโซริสต่างพร้อมลงตัวจริงร่าตาข่ายนะครับเจอกับทางเก่งนะครับของกุนซือทอตเทนฟิงซึ่งผมมองนะครับว่าตอนนี้มาตรฐานฟอร์มการเล่นตกลงไปนะครับขุมกำลังไม่แข็งแกร่งเหมือนเดิมนะครับและปัญหาก็คือเรื่องของเกมรับที่ยังเอาแน่เอานอนยากสมาธิหลุดง่ายนะครับแล้วก็ยามเล่นเกมใหญ่ที่มีความสูสีเดิมพันสูงพวกเขามักจะไม่ค่อยนิ่งนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้บทกันไปแล้วผมมองครับว่าคลับบูธมีโอกาสอันดีที่จะต่อยอดความมั่นใจด้วยการเอาชนะได้ตามเป้าหมายเชียร์คลับบูธนะครับในคู่นี้คู่ต่อมาเราไปกันที่ฟุตบอลลีกเอเชียศึกเคลีกหนึ่งเกาหลีใต้นะครับเป็นเกม ระหว่างทางกังวอนเปิดบ้านพบกับอุนซาน ศักยภาพชื่อชั้นของทางกังวอนอาจจะเป็นรองนะครับและช่วงหลังฟอร์มผลลัพธ์ตกลงไปแต่เหตุผลส่วนหนึ่งก็ต้องบอกนะครับว่าเข้าใจได้เป็นเพราะเจอโปรแกรมที่ค่อนข้างยากนะครับแต่จากเกมนี้ที่พวกเขาได้กลับมาเล่นในบ้านนะครับมีเสียเชียร์คอยหนุนรับมือกับทางแชมป์เก่าอุนซานซึ่งศักยภาพอาจจะดูดีกว่านะครับแต่ถ้าเกิดดูจากฟอร์มการเล่นความมั่นใจตอนนี้ก็ต้องบอกนะครับว่าอุนซานตกลงเยอะแทบไม่เหลือเขารายแชมป์เก่านะครับอุนซานตอนนี้ไม่ชนะมาเจ็ดนัดรวดนะครับเกมรับค่อนข้างมีปัญหาและแท็กติกการทำทีมของกุนซือคิมปันกรก็ แย่แบบเข็นไม่ขึ้นนะครับผมมองนะครับว่าตอนนี้ดูแล้วแชมป์เก่าไม่น่าเชียร์ด้วยประการทั้งปวงนะครับเพราะฉะนั้นกับโจทย์นะครับที่เปิดมาให้อุลซานบุกมาคมบางๆเชียร์สองหน้าของทางเจ้าถิ่นนะครับเชื่อว่ากังวอนวันนี้น่าจะฟื้นนะครับแล้วก็ยื้อเอาหนึ่งแต้มได้เป็นอย่างน้อยเชียร์กังวอนนะครับวันนี้ครับสองคู่ในคลิปนี้ฟุตบอลที่น่าสนใจประจำวันอาทิตย์คลิปนี้นะครับเชียร์คลับ บรูชและกังวอนขอทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงเฮงรวยไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ